สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร วันอังคารสีชมพูสดใสค่ะ วันนี้กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะ อ่า มี เอฟ ซี ใหม่นะคะ สนใจกระโปรงนะ สนใจกระโปรงมัดย้อม กระโปรงมัดย้อมเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าตัว ราคาต่ำกว่าต้นทุนค่ะ ห้าตัวตัวที่หนึ่ง ลายหินแตก ตัวที่สองค่ะ ลายกำแพงเมืองจีน ลายที่สาม ลายภูเขา ภูเขาไฟ ลายที่สี่ ลายหินแตกค่ะ กำแพงเมืองจีนกับหินแตก ลายที่ห้า กำแพงเมืองจีนกับพระอาทิตย์ค่ะ เหลือห้าตัวตัวละเก้าสิบบาทนะ ใส่ดีมากค่ะ ใส่ดีมาก ท่าน เอฟ มาได้เลยนะ ท่าน เอฟ มาได้เลย สวยๆเลย เดี๋ยวช้าหมดอดได้ของถูกนะคะ ช้าหมดอดได้ของถูก หลายท่านก็บอกให้คุณแม่ถ่ายรูปใหม่ คุณแม่บอกถ่ายไม่ได้ลงคลิปทีเดียวเลยนะ เก้าสิบบาทเหลือห้าตัวค่ะ แล้วก็ตัวร้อยแปดสิบ ตอนนี้มีเบอร์ เอ็ม สามตัว เบอร์ เอ็ม มี เอล สามสิบ แล้วมีมีเบอร์ แอล หนึ่งตัว เหลือสี่ตัวค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นบล็อกสบล็อกหลัง ค่าเย็บกระโปรงตัวนี้ค่าเย็บสองร้อยแล้วค่าผ้ายังไม่ได้คิดเลย แต่วันนี้คุณแม่ขายแค่ร้อยแปดสิบ ขายขายขายเหมือนแขกนะคะ สนใจก็ทักเบอร์ไลน์มา ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ตอนนี้แม่ค้าง่วงนอน <laughs> พูดไม่ออกเสียงเลยว่าจะไลฟ์สดไม่มีแรงไลฟ์เลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองแก่ลงมากๆใช่ไหมคะ ไม่มีแรงที่จะไลฟ์สดเลย ต้องยกคลิปเอา ต้องกราบขออภัยด้วยนะ ทำงานหนัก ทั้งงานบุญ ภาษาอีสานบอกงานหลวงงานหลาดเฮ็ดเบิดกุยาง พระโล่งกับยุนี่พอออกกับยุนี่ ยุนี่เบิดกุยางค่ะ ก็เลยเมื่อย รู้สึกเมื่อย รู้สึกล้านะ บ่มีแห้งไลฟ์สด นึกถึง เอฟ ซี ก็มีแรงไลฟ์สด ต้องยกคลิปเอา ร้อยแปดสิบบาทเหลืออยู่สี่ตัว เอฟ มาได้เลยนะคะ เอฟ มาได้เลยนะ แล้วหลายท่านก็สั่งผ้าคลุมไหล่มา คุณแม่ก็จัดให้ทุกท่านแล้ว มีกระโปรงตัดมาใหม่นะ ท่านบอกว่า มีกระโปรงอะไรที่ว่า ถูกๆไหมมีเสื้อค่ะ เสื้อขายลดราคา เสื้อขายลดราคานะ ขายให้หมดเลยนะคะ ขายหมดไม่ได้เย็บอีกราคาหกร้อยห้าสิบ ราคาหกร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้อก อกอยู่ที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ราคาหกร้อยห้าสิบ วันนี้คุณแม่มาโปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่ตัวละสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะคะตัวใหญ่นะคะ สี่ร้อยบาทไม่ขายดีกว่า ขายสามร้อยแปดสิบ อกสี่สิบสี่ค่ะสามร้อยแปดสิบ แต่งจกอย่างดีนะคะแต่งจกอย่างดีสวยมากลายผีเสื้อน้อยสามร้อยแปดสิบบาท ต่อมาเบอร์สี่สิบสอง เบอร์สี่สิบสองลายน้ำไหลค่ะ ตัวนี้ลดให้สามร้อยห้าสิบ อกสี่สิบสองค่ะสามร้อยห้าสิบบาท สวยมากเป็นผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ สามร้อยห้าสิบบาท ขายให้หมดในเดือนตุลาช่วงกฐินนะ แล้วก็ ไม่เอามาตัดอีก ช่วงนี้จะขายของเอาเงินอย่างเดียว เอาเงินไปไว้ใช้หนี้ไว้กินไว้ไว้กินไว้ใช้สอยนะ ของในร้านมันเยอะมาก ขายขาดทุนเอาเงินสะสมเงินนะคะเพราะของมันเยอะนะ สามร้อยห้าสิบอย่างดีนะคะ ขายอยู่ที่เก้าร้อย หกร้อยนะคะ เบอร์สี่สิบสี่ค่ะ เบอร์สี่สิบสี่ สามร้อยห้าสิบ มีตัวเดียวสามร้อยแปดสิบลายผีเสื้อ นอกนั้นสามร้อยห้าสิบ เหลือสี่ตัวเท่านี้นะคะ เหลือสี่ตัวเท่านี้หมดแล้วหมดเลย หมดอ๋อมีอีกหนึ่งตัว หนึ่งตัวเบอร์สี่สิบสี่ สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน ตัวนี้สี่ตะกอลายลูกแก้วใส่นิ่มใส่ดีใส่สวย อ๋ออีกหนึ่งตัวอกสี่สิบหก สามร้อยแปดสิบ อกสี่สิบหกค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ เอฟได้เลย ลายมีสองตัวชมพูกับคามสามร้อยแปดสิบลายน้ำไหลสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะท่านใดอยากได้กระโปรง กระโปรงอย่างดีบอกว่าคุณแม่มีกี่ลายมีกี่สีถ่ายรูปให้หนูดูหน่อยไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ ลงคลิปให้ดูจะๆเลยนะ กระโปรงตัวนี้มีคนหลายคนอยากได้ เป็นกระโปรงป้ายใช้ผ้าสามเมตรตัด ลายกำแพงเมืองจีนขายพันแปด ราคาติดไว้พันแปดแต่วันนี้คุณแม่โปรยท่านอยู่ที่พันสามค่ะ พันสามร้อยนะคะ ตัวนี้ลายดอกพิกุลค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาท ราคาพันแปดร้อยนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่เลื่อนตะขอได้ค่ะ อ่าสองลายเอ้ยสองผืนลายเดียวกันค่ะ สองผืนลายเดียวกัน ต่อมาอัดผ้ากาวอย่างดีเอวยี่สิบเก้า ราคาพันแปดตัวนี้ลดเหลือพันสองค่ะ อัดผ้ากาวอย่างดีต่อสะโพกทวิตต่อสะโพก เอวยี่สิบเก้าค่ะพันแปดเหลือพันสอง ตัวนี้ก็สวยค่ะพันแปดเหลือพันสอง หนึ่งพันแปดร้อยบาทเหลือพันสองร้อยบาท ลายพญานาคค่ะสวยมาก อันนี้ย้อมคามมะเกลือนะคะ ย้อมคามมะเกลือจะออกสีตุ่นๆค่ะ ย้อมคามมะเกลือ ตัวนี้ย้อมเปลือกไม้ ตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดสวยมากค่ะ ย้อมเปลือกไม้อัดผ้ากาวอย่างดีเคลือบน้ำยาให้นะ โปรโมชั่นอยู่ที่พันสองร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ พันแปดทั้งหมดเลย อันนี้เป็นผ้าดอนกลอยหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็ผ้าดอนกลอย หนึ่งพันแปดร้อยบาท แต่ลายใบโพใหญ่ ตัวนี้โปรโมชั่นท่านอยู่ที่พันสอง เป็นผ้าดอนกลอยนะคะอย่างดีเลย ต่อมาค่ะ ตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ ลายสวยมาก สีตะกอลายลูกแก้วแกะอบนะคะ พันสองร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นงานปะงานปะ งานปะ สวยมาก หนึ่งพันแปดร้อยบาทงานปะงานแต่ง โปรโมชั่นที่พันพันพันเดียวค่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ มีอยู่สามตัว สวยมากนะคะเอวสามสิบเอ็ดตัวนี้ พันแปดร้อยเหลือพันเดียวใส่สวยสวย ใครเห็นคุณแม่เอาไปใส่หนึ่งตัววันงานกฐิน งานกฐินวัดนาอ้อยคุณแม่ก็เอาไปใส่หนึ่งตัว นี่ค่ะสวยมากหนึ่งพันนะคะหนึ่งพัน ทีนี้ก็แบบสะบล็อกหลังค่ะ แบบสะบล็อกหลังอย่างดี ตัวนี้เป็นกระตุยอย่างแพงนะคะ เป็นกระตุยอย่างแพงค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาท วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่เก้าร้อยบาทมีปุกปุยด้วย เป็นยางยืดนะคะเอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้ free size พันห้าร้อยบาท โปรโมชั่นท่านอยู่ที่เก้าร้อยบาท เป็นครามกระตุยมงกุฎเพชรค่ะ ตัวนี้เป็นดักแด้นะคะดักแด้ มีปุกปุยลงใจด้วยสวยๆ พันห้าร้อยบาทโปรโมชั่นเหลือเก้าร้อยบาทค่ะ ตัวนี้ยิ่งสวย เป็นฝ้ายเขียนมือสวยๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนุ่มค่ะ ฝ้ายเขียนมือเป็นกระตุยค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะ ขายถูกๆไปเลยถูกๆไปเลย มีลายเม็ดข้าวสารมีปุกปุยด้วยนะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ต่อมาโปรโมชั่นสุดๆเลย นี่ ลายลิซ่าค่ะลายลิซ่า ตัวนี้เป็นสบ็อกหลังเอวเล็กเอวใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะ เก้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ตัวนี้ลายสอดรองนะคะ มีเชิงในตัวสวยมาก เก้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่ ยู เอฟ มาได้เลยนะคะ ตัวนี้แกะโอบค่ะแกะโอบสวยมาก อันนี้เราไม่ได้ต่อนะคะเป็นลายในตัวเลย ขายขายเฉพาะผ้าถุงก็พันสองแล้ว วันนี้ตัดให้คุณแม่พร้อมใส่อยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ นี่ลาย S ใหม่ ลาย S ใหม่นะคะ ต่อจกให้อย่างดีเลยนะคะท้าย สวยมาก ลายลิซ่าค่ะตัดมาใหม่ ลายลิซ่าสวยมาก free size ใส่ได้นะคะ free size ใส่ได้ สวยงามมากๆเลยบันไดสวรรค์จ้ะ เก้าร้อยบาทแล้วก็ลายดอกพิกุล เก้าร้อยบาทค่ะ แล้วตัวนี้เป็นผ้าดอนกลอยเหลือตัวสุดท้าย ผ้าดอนกลอยพันห้าร้อยบาท ตัวนี้เหลือผืนละพันจ้ะ เหลือผืนละพันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะชอบผืนไหนสินค้าตัวไหนทัก ทักไลน์แม่สวยมาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่งค่ะ สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปดแม่สวยสกลนคร ไลน์มันก็จะขึ้นนะคะ ของเราจ่ายเงินก่อนส่งของนะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านโอนเงินปุ๊บเราก็ส่งให้ท่านปั๊บเลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ ท่านชอบสินค้าตัวไหนโทรหาแม่ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปดแม่สวยสกลนครนะ วันนี้ล้ามากง่วงนอนมึนตาไม่ขึ้น หลังจากลงคลิปเสร็จก็จะขออนุญาตไปนอนนะคะ นอนหลับฝันดีวันที่หนึ่งกฐินวัดศรีสุมังวันที่สองวัดสะพานคำ วันที่แปด วัดโพชัยเฮ้ยวันที่แปดวัดพระธาตุเชิงชุมวันที่เก้าวัดโพชัย วัดธาตุดุมยังไม่รู้กำหนดว่าวันไหนนะคะ นี่กฐินคือที่เราจะไปนะคะเริ่มสตาร์ทเริ่มอีกรอบวันที่หนึ่งค่ะ กราบขอบคุณและกราบสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ